สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำวุ้นปีโป้นมเปรี้ยวกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ปีโป้ นมเปรี้ยว ผงวุ้น เกลือ หม้อ
จาน
ทัพพี กล่อง แม่พิมพ์ เรามาเริ่มทำวุ้นปีโป้นมเปรี้ยวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราเตรียมนมเปรี้ยวเลย ประมาณสามกล่องนะคะ รสอะไรก็ได้นมเปรี้ยว ต่อจากนั้น เรามาใส่ผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไป เกลือครึ่งช้อนชา ตัดรสชาตินิดนึง คนให้เข้ากัน ให้ผงวุ้นละลายนมเปรี้ยวจะใส่ สามถึงสี่ กล่องก็ได้นะคะ คนจนเข้ากันแล้วพักไว้ประมาณ สิบ นาที คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นละลาย และแล้วพักไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วค่อยไปตั้งหม้อ ตั้งไฟ เคี่ยว
อืม
ต่อไปเรามาเตรียมนมเปรี้ยวกับผงวุ้นที่ละลายแล้วนะคะ มาตั้งหม้อ เคี่ยวเพื่อให้ผงวุ้นละลายดียิ่งขึ้น เทนมลงไปในหม้อเลยนะคะ ตั้งไฟ คนเรื่อยๆนะคะ คนแล้วอย่าหยุด รอจนคนจนกว่า จนกว่า น้ำจะเดือด ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆก็พอ คนเรื่อยๆอย่าหยุดนะคะ ไม่งั้นผงวุ้นจะติดที่ก้นหม้อ คนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพัก ไว้สักครู่ พอให้ นมเปรี้ยวอุ่นๆ แล้วเราจะมาเทลงใน ปีโป้ที่เราเตรียมกล่องไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเตรียมปีโป้ลงในกล่องกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมปีโป้ลงในกล่องแม่พิมพ์กันนะคะ จัดได้ตามสบายเลยตามใจชอบเลย จะวางแนวไหน จะตัดก็ได้ เป็นท่อนๆก็ได้ หรือจะทำ ทั้งชิ้นลงไปเลยก็ได้ แกะปีโป้เตรียมใส่ กล่องแม่พิมพ์นะคะ ทีนี้เราจะมา เท นมเปรี้ยว เทลงไปเลยนะคะ ถ้ามันมีฟอง เราจะ ช้อนฟองออก เราจะทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวลงสัก ครู่หนึ่ง แล้วเราค่อยไปแช่ตู้เย็นเพื่อจะให้มันเซ็ตตัว นะคะ แล้วเราค่อยมาติดตามกันดูว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะว่าวุ้นของเราที่ทำไว้เซ็ตตัวดีหรือยัง เราลองเอาส้อมจิ้มดูกันนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราใช้มีดนะคะ เด็กๆใช้มีด ใช้ขอบข้างๆก่อน เพื่อที่จะเอาออกจาก กล่องจากแม่พิมพ์ของเรา เรามาดูกันนะ โอเคเนาะปึ๊บ ว้าว เดี๋ยวเรามาตัดเป็นชิ้นกันเลยนะคะ ตรงกลางเลย ทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เลย สีสันสวยงามน่ารัก โอเคไหมเอ่ย วุ้นปีโป้นมเปรี้ยวของเราก็ สำเร็จเรียบร้อย ทานได้ เด็กๆลองทำที่บ้านดูนะคะ